สวัสดีครับพบกับต้นและนิกนะครับมาพร้อมกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์กันเช่นเดิมฮะช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงมากๆเลยทั้งร้อนแล้วก็สลับกับฝนตกพี่ๆนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยต้นกับนิกเป็นห่วงนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีงานสวยๆนะครับมาให้กับพี่ๆได้ชุ่มชื่นหัวใจกันก่อนไปรับชมนะฮะพี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ได้เลยแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้จะมีชิ้นไหนนะครับที่ต้องโดนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ แหวนพุ่มทองคำประดับ Black Star งานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองเคงานเก่าน้ำหนักรวม 6.51 กรัมประดับด้วย Black Star ขนาดแหวน 56.5 ราคาขายเพียง 11,500 บาทราคาดีๆนะครับสุดคุ้มมากๆเลยตัวเรือนเนี่ยเขาจะเป็นตัวเรือนเก่าเป็นงานเก่าแท้ๆนะครับพี่ๆสังเกตที่ตัว ฐานนะครับโดยรอบเนี่ยก็คือตัวฐานจะมีการฉลุลายนะครับได้อย่างละเอียดละออโดยเฉพาะที่ฐานตรงนี้นะครับที่ด้านล่างเนี่ยจะทำเป็นลายขดพันพฤกษาสวยงามแล้วก็ประณีตมากๆเลยมาในตัวเรือนแบบเก่าสภาพดีครับก้านแหวนแน่นหนาแล้วก็แข็งแรงดีตัวเรือนโดยรวมนะครับก็คือไม่บุบนะครับแล้วก็ สมบูรณ์เหมาะกับการใช้งานพี่ๆที่สะสมแล้วก็รักในงานเก่านะครับแหวนพุ่มแบบนี้เนี่ยเป็นงานเก่าอีกหนึ่งไอเทมเลยที่น่าสะสมแล้วก็น่ามีไว้นะครับติดเซฟไว้มากๆเลยความสมบูรณ์แล้วก็ความสวยงามของเขาเนี่ยถูก แสดงออกมานะครับในรูปแบบของงานทองที่มานะครับในเรือนพุ่มแบบคลาสสิกใส่ยังไงก็แตกต่างและไม่เหมือนใครที่สำคัญประยุกต์ใช้ได้ในหลายๆโอกาส Black Star ความหมายดีด้วยนะครับเราใส่เอาเคล็ดเสริมโชคลาภแล้วก็ ทางด้านนะครับวาสนาแล้วก็บารมีโดยเฉพาะพี่ๆที่ทำงานราชการหรือเป็นระดับหัวหน้างานน่ามีติดมือไว้ CF เลยครับ แหวนมุกเซาซีเรือนเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 9.46 กรัมประดับด้วยมุกเซาซีนะครับเม็ดใหญ่ถึง 12.7 มิลสวยมากๆเลยแล้วก็ประดับด้วยเพชรรวมทั้งวงนี้อยู่ที่ 88 ตังแบ่งเป็นนะครับเพชรมาคี 4 เม็ดรวม 32 ตังแล้วก็เพชรกลมอีก 14 เม็ดรวม 56 ตังขนาดแหวน 53 ราคาขายเพียง 33,500 บาท เครื่องประดับมุกทางร้านไม่รับเปลี่ยนหรือขายคืนนะครับ เรามาพิจารณากันที่ตัวมุกกันก่อนเลย มุกเซาซีเม็ดนี้นะครับ ก็คือมันแล้วก็วาวมากๆเลยเวลาโดนแสงนะครับ สวยจริงๆ ตัวมุกนะครับ เขาก็จะมีตำหนิตามธรรมชาติบนพื้นผิวของตัวมุกบ้างนะคะ พี่ๆลองสังเกตที่พื้นผิวด้านข้างนะครับ มีบ้างเล็กน้อยโดยรวมเนี่ยก็คือสวยได้เม็ดใหญ่แล้วก็มันวาวจริงๆ มุกเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เวลาโดนแสงเนี่ยถ้ามันแล้วก็วาวเนี่ยใส่ยังไงก็สวย ส่วนตัวเรือนดีครับ เพชรขาวเล่นไฟข้างในก็สะอาดใช้ได้ เพชรเห็นเป็นเม็ดแล้วก็ตัวเรือนแบบนี้ เป็นงานที่เพิ่มความหรูหราแล้วก็ความภูมิฐานมาในราคาเบาๆสุดคุ้มจริงๆ CF ได้เลยครับ แหวนแถวพุ่มประดับทับทิมพม่างานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 10.37 กรัมประดับด้วยทับทิมพม่า ขนาดแหวน 53 ราคาขายเพียง 23,900 บาท เต็มหน้านิ้วนะครับสำหรับงานทองชิ้นนี้ ความสวยเนี่ยก็คืออยู่ที่ตัวทับทิมพม่านะครับ พี่ๆดูสีของทับทิม เขาจะใช้ทับทิมเม็ดเล็กๆนะครับ สีสวยมากๆ เป็นสีชมพูหวานเย็นแบบนี้เลยนะฮะ มาประดับเรียงเป็นแถวเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับชิ้นงาน งานทองแบบนี้นะครับเป็นงานเก่า เน้นความแข็งแรงนะครับ เน้น ความ สวยนะครับของตัวเรือนเนี่ยก็คือตัวก้านแน่นหนา แล้วก็เหมาะกับการใช้งานใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวันครับ ส่วนตัวเรือนเขาจะดีไซน์แบบเรียบๆ เน้นความสวยของตัวทับทิมเป็นหลัก ตัวทับทิมนะฮะก็คือสีสวยแบบนี้เลย สวยจริงๆ แหวนแบบนี้นะครับใส่แล้วเต็มหน้านิ้วและที่สำคัญเลย เป็นงานทองที่ น้ำหนักดีนะครับ เป็นงานที่เรานะครับน่าจะหยิบมาใช้เนี่ยได้บ่อยๆ พี่ๆสังเกตที่หน้ากว้างของแหวนสิครับ เทียบขนาดกับนิ้วต้นเนี่ยเห็นชัดเลยไม่ใช่แหวนวงเล็กนะครับ วงนี้เนี่ยได้หน้าใหญ่ใจเต็มแบบนี้เลย ถ้าพี่ๆรักงานทับทิม CF ได้เลยครับ แหวนทับทิมหยดน้ำเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 6.46 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมแอฟริกาเจียระไนรูปหยดน้ำครับ แล้วก็ประดับเพชร 36 เม็ดรวม 96 ตังขนาดแหวน 54 ราคาขายเบาหวิวเหลือเกิน 26,500 บาท ถูกมากๆสำหรับแหวนชิ้นนี้นะครับ ความสวยเนี่ยอยู่ทั้งตัวเรือน ตัวเรือนที่ใช้เพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดีนะครับ มาประดับตัวทับทิมเนี่ยให้สวยแล้วก็สุกสกาวอยู่บนนิ้วของเราเนี่ยสวยเด่นแน่นอนครับ ด้วยทับทิมสีชมพูเม็ดใหญ่ๆนะครับ จะเป็นทับทิมแอฟริกาแล้วก็เฉดสีของเขาเนี่ยเด่นมากของจริงนะครับก็คือสีของทับทิมเนี่ยเด่นแล้วก็สวยมากๆ โดยเฉพาะถ้าพี่ๆนะครับเป็นคนชอบทับทิมสีชมพูหวานๆอยู่แล้วนะครับ วงนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็แหวนเนี่ยไม่ป๊อกแป๊กเลย แหวนก็มีคุณภาพเป็นชิ้นเป็นอันเดียวต้นจะใส่นะครับเทียบกับนิ้วให้พี่ๆชมว่า แหวนเนี่ยใส่ขึ้นหน้านิ้วแล้วจะใหญ่ประมาณไหนนะครับเนี่ยฮะเห็นไหมครับ ขึ้นหน้านิ้ว มองระยะไกลเนี่ยสีของทับทิมเด่นแล้วก็ เรียกสายตานะครับมาก่อนตัวเรือนอีกสำหรับสีของทับทิมแล้วก็ตัวเรือนแบบนี้นะครับ สวยใส่ได้ในทุกๆโอกาสจริงๆครับ กำไลหัวบัวเพชรก้านทองลงยานะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% มีการลงยาที่ส่วนก้านนะครับ น้ำหนักรวมเนี่ยอยู่ที่ 27.89 กรัม ประดับด้วยเพชรจำนวน 78 เม็ด รวม 1.40 กะรัต ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 5.7 เซนติเมตร ราคาขายนะครับ 69,900 บาท คุ้มมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยสำหรับกำไลหัวบัวชิ้นนี้นะครับ ความประณีตเนี่ยแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยถูกออกแบบมาได้อย่างลงตัวมากๆครับ หัวบัวเพชรนะครับจะทำเป็นหัวบัวไขว้เพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดี ส่วนที่เป็นก้านเขาจะใช้เทคนิคการลงยานะครับ ซึ่งเทคนิคแบบนี้เนี่ยก็ช่วยเพิ่มรายละเอียดแล้วก็ความหรูหราให้กับชิ้นงานได้มากๆเลย ความพิเศษอีกหนึ่งประการครับก็คือตัวล็อกเนี่ยเขาจะมีตัวโซ่นะครับ โซ่ทองเนี่ย เชื่อมนะฮะ คือเชื่อมเพื่อล็อกอีกชั้นหนึ่ง เวลาใส่เนี่ยเราก็จะใช้การใส่แบบสวมเข้าไปนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่แล้วล็อกเข้ามาเนี่ยเราก็มั่นใจได้ในระดับที่มากๆเลยว่า ถ้าเกิดเวลาเราเกิด รีบๆนะครับ ไม่ได้ทันระวังเนี่ยกำไลเนี่ยก็ยังอยู่ที่ข้อมือเราแน่นอน เพราะว่ามีตัวโซ่เนี่ยล็อกอีกชั้นหนึ่ง เห็นไหมครับ งานมีคุณภาพจริงๆ อันนี้นะครับ ต้นใส่ขึ้นเข้าข้อมือไม่ได้เพราะว่ามันต้องสวมนะครับ อันนี้พี่ๆลองเทียบขนาดแล้วก็ดูขนาดดูนะครับว่าสวยขนาดไหน CF ได้เลยครับ ข้อมือพลอยแถวประดับเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 15.21 กรัม ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์แล้วก็ไพลินซีลอนฮะ ประดับเพชร 9 เม็ด รวม 27 ตัง ความยาวสร้อย 17.5 เซนติเมตร ราคาขาย 39,500 บาท ดีงามมากๆ ชิ้นนี้นะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าดีไซน์เท่ จะออกแนวเรียบๆนะครับ แต่ก็มีความเท่ใส่ไปในชิ้นงาน โดยที่ตัวเรือนเขาจะใช้นะครับ เขียวส่องกับไพลินซีลอนเนี่ยมาประดับโดยใช้เพชรนะฮะ คั่นเพื่อเพิ่มความแวววาวให้กับชิ้นงาน ดีไซน์เรียบๆเหมาะกับการใช้งานนะครับได้บ่อยๆ ไม่ว่าจะใส่ติดข้อมือนะครับ หรือแม้กระทั่งใส่ทำงานเนี่ยก็ยังดู เรียบร้อยดีนะครับสำหรับตัวสร้อยข้อมือชิ้นนี้ สภาพนะครับตัวเรือนแล้วก็ตัวล็อกเนี่ยมาในสภาพที่ดีจริงๆ ข้อมือแบบนี้นะครับเหมาะกับพี่ๆที่ เป็นคนที่ คล่องแคล่วนะครับ แล้วก็คล่องตัวไม่ว่าจะเป็นในการทำงานหรือแม้กระทั่งการทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่เราแบบว่าเป็นคนที่เคลื่อนไหวด้วยความรวดเร็วนะครับ ข้อมือแบบนี้เนี่ยเหมาะมากๆเลย เขาจะไม่ค่อยเกี่ยวตัวเสื้อผ้านะครับ แล้วก็งานฝั่งเนี่ยเขาเรียบร้อยดี แล้วก็ได้ทั้งพลอยสวยๆ แล้วก็เพชรดีๆ บอกเลยนะคะว่าราคานี้เนี่ยน่า CF จริงๆ กดจองมาได้เลยครับ แหวนไพลินประดับเพชรข้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% น้ำหนักรวม 5.07 กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยไพลินแอฟริกานะครับ แล้วก็ด้านข้างจะประดับด้วยเพชร 6 เม็ด รวม 26 ตังขนาดแหวน 58 ราคาขายเบาแท้ๆเพียง 16,900 บาท ดีงามมากๆเลยสำหรับตัวราคานะครับ แล้วก็ตัวเรือนเนี่ย ตัวเรือนก็ยัง ดีไซน์สวยด้วยนะครับ ก็คือเขาจะเน้นเนี่ยให้ตัวไพลินแอฟริกาด้านบนเนี่ยเด่นมากๆ โดยที่ด้านข้างเขาจะประดับด้วยเพชรนะครับ เรียงเป็นแถวเพชรขาวแล้วก็เล่นไฟดี ส่วนไพลินแอฟริกาเม็ดยอดนะครับ เขาก็จะได้ไพลินเม็ดใหญ่ เนื้อแก้ว สีสันจะเป็นแบบสีน้ำเงินเข้มนะครับ เป็นเนื้อแก้ว สวย แล้วก็ลงตัวมากๆกับตัวเรือนแบบนี้ ใช้งานได้ง่ายๆนะครับ ใส่ติดนิ้วได้เลย ถ้าพี่ๆนะครับกำลังมองหาซื้อ แหวนสักวงหนึ่งนะครับ งานจิวเวลรี่ที่อยากได้อัญมณีเม็ดใหญ่ๆหน่อย แต่มาในราคาเบาๆ วงนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ดูเทียบขนาดกับนิ้วต้นสิครับ ขนาดมองระยะไกล เห็นไพลินชัดไหมฮะ ไพลินเม็ดใหญ่จริงๆนะครับ แล้วก็ตัวเรือนแบบนี้เนี่ยก็คือเป็นตัวเรือนแบบเรียบๆ ไม่จำเป็นต้องใช้เพชรเยอะ แต่ก็มีดีไซน์เด่นแล้วก็สะดุดตา CF ได้เลยครับ สร้อยคอปล้องอ้อยนิลเกาะทองงานเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็น ทองคำ 75-90% น้ำหนักรวม 20 กรัม ประดับด้วยนิลเจียระไนแท่งนะครับ แล้วก็ความยาวของตัวสร้อยเนี่ยจะอยู่ที่ 27.5 นิ้ว สวมหัวได้สบายมากๆเลย ราคาขายถูกอย่างไม่น่าเชื่อเพียง 25,500 บาท คุ้มมากๆ ชิ้นนี้นะครับ ต้นได้มาในราคาที่ถูก แล้วก็ส่งต่อให้พี่นะครับ อย่างถูกไปกันไปเลย ก็คือซื้อแล้วเนี่ยได้กำไรแน่นอนสำหรับตัวสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาพิจารณากันที่ตัวเรือนก่อน ตัวเรือนเนี่ยเขาจะใช้นิลนะฮะ เจียระไนแท่งเนี่ยมาเกาะกับทองทำเป็นลายปล้องอ้อยนะครับ แล้วก็จะถูกคั่นด้วยเม็ดทองอีกทีหนึ่ง หน้ากว้างของตัวสร้อยเนี่ยเขาจะเป็นหน้ากว้างแบบไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็คือดูน่ารัก ดูไม่จริงจังจนเกินไปในการใส่สร้อยแบบนี้นะครับ ก็คือดูสวยใส่ได้บ่อยๆ CF ได้เลยครับ ชอบชิ้นไหนนะครับ สามารถที่จะแอดไลน์แอดนะครับ เพิ่มเพื่อนกันมาก่อนเพื่อสอบถามแล้วก็สั่งซื้อกันได้เลย ID ไลน์ของทางร้านนะครับ แจ้งอีกทีว่าเป็น ID ไลน์แอด @boonpitak @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับ แอดเพิ่มเพื่อนทักเข้ามาก่อนได้เลย และชอบชิ้นไหนนะครับ แคปรูปภาพแล้วก็ส่งมาทางไลน์นี้ได้เลย วันนี้ต้นกับนิกขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้งนะครับ ที่มา เลือกซื้อนะครับ แล้วก็มารับสินค้ากันที่หน้าร้านรวมถึงพี่ๆที่ CF ผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านด้วย ในวันพรุ่งนี้มีการอัปเดตเช่นเดิมแต่จะเป็นในช่วงภาคบ่ายนะครับ ถ้าพี่ๆไม่ได้ไปไหนนะครับ รอรับชมกันแล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย